เนื้อหาวันนี้ค่อนข้างจะยาว นะครับ อาจจะต้องมีเลทไปบ้างนะครับ กินทานข้าวเย็น เลยเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ เรียนหก.วีรชัย สันนันทพรนะครับ แล้วก็ท่าน วิทยากรคุณเกรียงไกรสีฟ้านะครับ ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า งานของพวกเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ระเบียบหลักเกณฑ์กฎหมายต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับรวมถึงจะต้องพบปะเจ้าหน้าที่ส่วนราชการแล้วก็รวมถึงเจ้าของที่ดินและทรัพย์สินนะครับ
ดีใจนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยก็ต้องการที่จะเผยแพร่ความรู้ด้านที่ดินที่ผมมีนะเท่าที่ผมมีนะครับจะมีมากมีน้อยไม่รู้แหละแต่เราให้ความรู้เท่าที่เรามี นะครับก็ขอบคุณที่ทุกท่านให้ความสนใจแล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสมาเผยแพร่ความรู้นะครับ คือเรื่องที่ดินเนี่ยจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับที่มีปัญหาเยอะมากก็คือความไม่รู้จริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันทีละขั้นทีละตอนนะครับผมพยายาม วันนี้ท่านจะได้เข้าใจโครงร่างของที่มาที่ไปของสิทธิในที่ดินทุกอย่างเลยนะครับรวมถึงเอกสารสิทธิ์คือเขาไม่ได้ไปอ่านตั้งแต่ต้นจนจบ เหมือนคุณอ่านนิทานนะครับคุณไปอ่านกลางเรื่องถึงปลายเรื่อง มันก็เลยไม่รู้ว่า ใครเป็นอะไรมาจากไหนแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ถ้าจะถามว่าถ้าท่านจะซื้อที่ดินแปลงหนึ่งนะครับมีเงินอยู่2 ล้านจะไปซื้อที่ดิน40 ไร่เนี่ย ท่านคิดว่าท่านจะต้องดูอะไรบ้าง ดูอะไรครับดูอะไรดูก่อนอันดับแรกเลยดูทำเลไหมทำเลใช่ไหม ดูหลักฐานที่ดินใช่ไหม เนาะแล้วก็มีใครเป็นอย่างอื่นไหมครับ มีเงินอยู่2 ล้านเนี่ย ภรรยาอนุมัติแล้ว ว่าที่ดินแปลงเนี้ยสวยถูกมากซื้อแล้วได้กำไร นะครับได้กำไรแน่นอน ซื้อขายต่อรอ5 ปีได้กำไรครับมีอะไรบ้างครับ ราคาถูก ราคาถูก มีท่านอื่นเป็นอย่างอื่นไหมครับ <laughs> ราคาถูก มีใครคิดแตกต่างอย่างนี้ไหม ราคาประเมินอันนี้เตรียมที่จะหลบค่าโอน เพราะว่า คนเราก็เป็นโรคจิตอยู่อย่างนะ เวลาจะไปโอนที่ต้องหาพวกไว้ ต้องหาว่าใครอยู่สำนักงานที่ดินบ้างวะ อ้าวเฉลยให้ฟังว่าภรรยา ถ้าเกิดที่ดินแปลงนั้นซื้อมาหลังจากการสมรสใช่ไหมครับภรรยามีส่วนอยู่ด้วยครึ่งหนึ่งโดยไม่จำเป็นจะต้องมีชื่อภรรยาในโฉนด นะครับ เป็นสินสมรสโดยกฎหมายรับรองครับ ถ้าไปซื้อที่ภรรยาไม่ได้ยินยอมต่อมาภายหลังรู้ภรรยาก็ฟ้องเพิกถอนได้ เพิกถอนการโอนของคุณเนี่ย นะครับ ลูก กรณีที่ที่ดินแปลงนั้นเป็นของคนตายหรือจัดการมรดกมาเพิ่งโอนเป็นผู้จัดการมรดกใหม่ๆเลยมาขาย ท่านทราบไหมครับว่าทายาทคนอื่นเขาไม่รู้ด้วย ทรัพย์สินที่ผู้จัดการถือเนี่ยเป็นทรัพย์สินส่วนรวมส่วนกลางของทายาททุกคน ผู้จัดการมรดกมีหน้าที่เพียงทำการแทนทายาททุกคน ก็จะ ฟ้องเพิกถอนได้เช่นเดียวกัน นะครับ แนวเขตทำไมต้องดู บางทีพังเป็นห้วยไปแล้ว3 ไร่ หายเป็นทางไปแล้ว1 ไร่ เพราะสาธารณประโยชน์ มันสามารถเกิดขึ้นเองโดยสภาพครับ สภาพของมันถ้ามีคนใช้ประโยชน์ร่วมกัน อย่างเช่น เป็นถนนมีรถผ่านแล้ว มีการสัญจรระหว่างหมู่บ้านถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งเขาใช้เป็นประจำแล้วครับใช้มาเกิน10 ปีแล้วนะครับ ทางเส้นนั้นเมื่อช่างรังวัดไปแบ่งไปรังวัดนะครับจะต้องแบ่งหักเป็นสาธารณะทันที แต่สิทธิ์เท่ากับคนที่แจ้งสคไหมเฮ้ยถ้าสิทธิ์เท่ากันเขาก็ไม่ยอมดิ ถ้าออกโดยการเดินสำรวจที่ดินมือเปล่านะครับ เขาจะให้คุณครอบครองและทำประโยชน์ทำกินไปก่อนนะครับ ห้ามเอาไปขายนะครับ ห้ามที่ดินตกไปอยู่ในมือเจ้าสัวนะครับ เขาห้ามโอน10 ปี ควรจะยกเลิกไหมสค1ให้มันวุ่นวายไหม สอบสวนก็ยากพยานหลักฐานก็ไม่มีแล้ว3 50 51บวกไปอีก3 54 ปีแล้วอ่ะผมรู้ไงว่าคนที่มีสิทธิ์คือทายาทตามใบจองคุณไปขายนี่ไม่ได้ ก็เป็นที่ดินหลวงไง คิดดูนะถ้าใบจองเอามาขายแบบที่คุณว่าได้นะ ระบบที่ราชการวางไว้เนี่ยมันล้มหมดเลยครับ เขาพยายามคิดวิธีป้องกันทีละเปราะทีละเปราะทีละเปราะ เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย ระหว่าง ครับ
เชิญครับเชิญครับ
ถามว่ากอไก่เนี่ยมีน3กนะครับในวันที่เราไปรังวัดเนี่ย
มีไหมฮะ โอ้กำลังชัดๆนะฮะถามเอานะฮะเม็ดยาแต่ละเม็ดนี่ออกมาเนี่ยกินแล้วหายปวดหัวเลยนะครับ มีไหมฮะ โอ้โหมาครับ
ฮัลโหลครับก็อยากสอบถามที่เกี่ยวกับที่ดินสปกหน่อยครับเดี๋ยวนี้มันมีที่ดินสปกที่ซื้อที่ดินของเอกชนนะครับแล้วก็ให้แบ่งสิทธิ์ให้กับชาวบ้านได้ทำกินอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ก็เลยถามว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นของสปกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ถ้าผ่อนหมดแล้วสปกต้องออกโฉนด แล้วโอนให้เรา เป็นของเราแล้วครับแต่ มันจะห้ามโอนหรืออะไรต่างๆมันเป็นอีกเรื่องนึง ที่มีคนถามว่าแล้วผมจะเอาโฉนดมาทำอะไร โอนไม่ได้ขายก็ไม่ได้ ก็เหมือนกับที่ว่างเปล่าห้ามโอน10 ปีเมื่อกี้ กรรมสิทธิ์เป็นของผมนะครับแต่เพียงแต่ว่ากฎหมายห้ามโอนนค3ที่ออกมาออกโฉนดห้ามโอน5 ปีก็กรรมสิทธิ์เป็นของผมแต่ว่ายังโอนไม่ได้ถ้าจ่ายค่าทดแทนก็จ่ายกับผมครับกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของ โอ้ไม่มีใครง่วงไม่มีใครหิวกันเลยนะ มีผมหิวอยู่คนเดียว
แหมอาจารย์ตอบมายาแต่ละเม็ดเนี่ย ผมว่า
ชัดไหม
โอ้โหมันสุดติ่งมากเลยครับ
คือผมจะแตกต่างกับนักวิชาการเนาะแล้วก็ ผมก็เป็นช่างรังวัด โอ้โหยินดีที่ได้รู้จักน้องๆเยอะเลย
อาจารย์ครับผมขออนุญาตถามครับ ผมสนใจซื้อที่อยู่แปลงหนึ่งนะครับ ออกโดยงานเดินสำรวจนะครับ เนื้อที่ของโฉนดแปลงเนี้ยบางส่วน นะฮะพื้นที่ประมาณ7 ไร่ แต่มีพื้นที่บางส่วนเนี่ยผมไปเช็คกับแผนที่ป่าไม้แล้วเนี่ย ในโฉนดใบนั้นน่ะ มีเขตป่าเข้ามาเนี่ยฮะในกรณีเนี้ย ผมซื้อได้ไหมครับหรือผมจะซื้อเฉพาะในส่วนที่เรามั่นใจว่าไม่เข้าเขตป่าได้ไหมครับ
ซื้อได้แต่ว่าจ่ายเงินเฉพาะที่อยู่นอกเขตป่า เอาช่างไปรังวัดแล้วกันเขตป่าออกมาได้เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะว่าส่วนที่เหลือเนี่ยอนาคตอาจจะต้องถูกเพิกถอนไง
การเพิกถอนนี้เขาเพิกถอนเฉพาะเขตที่รุกเข้าไปในป่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เพิกถอนบางส่วนไม่ได้เพิกถอนทั้งแปลง
ครับผมขอบคุณครับครับ
ใช่ใช่ อย่างน้อยก็เอาเงื่อนไขตัวนี้ไปต่อรองราคาได้สมมติคุณอยากได้จริงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ต่อรองราคาหน่อยบอกไอ้ส่วนที่เข้าอยู่ในเขตป่านะผมอาจจะมีปัญหาในภายภาคหน้า แล้วข้อสังเกตอีกอย่างที่ได้ประโยชน์มากนะครับก็คือว่าถ้าที่ดินแปลงนี้มีปัญหาอะไรซุกซ่อนอยู่นะครับ วันรังวัดมันจะมีอาการออกมาให้เห็น เพราะการรังวัดที่ดินนะครับ มันเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณหรือโยนก้อนหินถามทาง ว่าที่ดินแปลงนี้กำลังจะมีการเคลื่อนไหว ถ้าเมียเขาไม่ยอมหรือพี่น้องเขาไม่ยอมบอกว่าไม่ให้วัด หรือจะต้องมาโวยวายว่าเอ๊ะวัดทำอะไรเนี่ยหรือเอ๊ะจะขายได้ยังไงเนี่ย มรดกยังไม่ได้แบ่งพี่น้องเลย เอ๊ะเนี่ย หนีไปอยู่ที่อื่นหลายปีอยู่ๆจะมาแอบขายที่เพราะเวลามีหมายแจ้งข้างเคียงไปมันจะกลับคืนทั้งหมู่บ้าน เวลารังวัดที่ไม่ได้แอบไปวัดเนาะแจ้งข้างเคียงแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งอบต.เราอะเป็นผู้ซื้อวัดให้ไปด้วย เราจะได้เห็นว่า เฮ้ยสัญญาณดีหรือไม่ดี ซื้อหรือไม่ซื้อ ซื้อแล้วจะถูกฟ้องไหมเพราะฉะนั้นลงทุนรังวัด ครั้งเดียวไม่กี่สตางค์ผมคิดว่าท่านที่ฟังผมในวันนี้ แคล้วคลาดเรื่องคดีที่ดินทั้งหมดแล้วล่ะ คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร
ยัง โอ้โหยาแต่ละเม็ดที่แจกมานะครับก็คิดว่า รักษาพวกเราได้เยอะนะครับก็
ก็ลากยาวกันมาจนถึงเกือบ6 โมงเนาะ เราจะได้มีความเข้าใจว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับแล้วมันไปยังไงต่อนะครับ ก็ เนาะคงได้อะไรจากวิทยากรเยอะมากในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรนะครับ คุณเกรียงไกรสีฟ้านะครับ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ ขอเสียงปรบมือให้วิทยากรอีกทีครับ ก็บอกว่าถ้ามีปัญหาเนาะ ติดต่อทางนี้นะครับรังวัดนะครับไอ้รังวัด หรืออีกอย่างหนึ่งคลินิกที่ดินนะครับ ไปเปิด YouTube ดูคลินิกที่ดินนะครับ